วันนี้พี่อยากทานยำขนมจีน ย้อนวัยสมัยเด็กๆแม่เคยทำให้กินเนาะเรากินอย่างอื่นไม่เป็นแม่ก็จะใส่แค่นี้แหละน้ำตาลน้ำปลาแต่ว่าผักก็ไม่ค่อยได้ใส่หรอกตอนนี้เราก็เพิ่มผักเข้าไปหน่อยนึงมีอะไรบ้างมีมะม่วงซอยมี หอมใหญ่ซอยมีพริกขี้หนูนิดนึงแล้วก็มีต้นหอมผักชีแล้วก็ใส่น้ำปลาน้ำตาลมะนาวอะไรพวกนี้แล้วก็มีกระเทียมโทนด้วยค่ะใส่ลงไปแล้วก็คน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 เข้ากันแล้วก็ทานได้เลยอร่อยค่ะหรือบางทีก็ใส่น้ำปลาเฉยๆก็กินได้เลยเนาะเด็กๆอ่ะ เขามีขนมจีนน้ำนั่นน้ำนี่เด็กก็กินอะไรไม่ได้มันเผ็ดไงแม่ก็เอามานี่เลยเอาขนมจีนมาซื้อขนมจีนมาหนึ่งจับราดน้ำปลาก็กินได้ อร่อยด้วยค่ะ บางวันก็มีไข่ต้มให้หนึ่งฟองบางวันก็มีไข่เจียวแล้วแต่แม่จะอยากทำเลยแต่ว่าอร่อยนะคะสมัยเด็กๆอร่อยอร่อย